ครับสวัสดีครับผม Siriphot Service นะครับวันนี้เราจะมาทำการซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับคือตัวนี้นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด สามพันห้าร้อย วัตต์ของ Hitachi นะฮะลูกค้าบอกว่าไฟไม่เข้านะครับเราจะทำการเช็คก่อนนะฮะ ว่าเกิดอะไรขึ้น นะจากการตรวจเช็คนะครับเราเห็นไหมว่าตัวสวิตช์นะครับ limit switch ตรงนี้ที่เช็ค pressure น้ำนะฮะมันไม่ตัดนะครับ พอไม่ตัดพอปิดน้ำปุ๊บความร้อนมันก็จะเกินนะฮะก็ทำให้ตัว ตัวเทอร์โมสตัตนะครับมันตัดไม่ทำงานนะฮะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขตัว pressure switch ก่อนนะครับส่วนเบรกเกอร์กันช็อตตัวนี้ก็ยังทำงานได้ปกติ ระบบการทำงานของเครื่องปกตินะครับ เนื่องจากว่า มันจะมีพวกตะกอนตะกันเข้าไปอุดตันนะครับทำให้ตัว pressure switch เด้งออกมาแล้วมันไม่เด้งกลับ ตัวนี้ มันจะค้างนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องแกะออกมาทำความสะอาดก่อน นะครับก็เรียบร้อยแล้วเราก็ลองเปิดนะครับไฟติดเนี่ยเราลองเปิดสวิตช์นะครับแล้วก็เปิดน้ำ โอเคใช้ได้ปกติ นะฮะ น้ำร้อน นะครับพอ อาบเสร็จแล้วก็กด push เพื่อปิดไฟนะครับแล้วก็ปิดน้ำเพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวหม้อต้มของฮีเตอร์หม้อต้มจะได้ไม่เสียนะครับผมก็งานนี้ก็เรียบร้อยครับ